กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเรียนรู้ปฏิทินจีนเลขนำโชคในงวดวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 นะครับนะ เนื่องจากว่าตัวของซินแสอูได้จัดทำปฏิทินนะ เป็นปฏิทินจีนไทยนะเป็นปฏิทินจีนแปลเป็นภาคภาษาไทยนะครับนะนำมาจัดจำหน่ายก็มี เพื่อนๆแฟนๆ FC นะได้เมตตานะสั่งซื้อมาจำนวนมากเลยราคาเล่มละ250 บาทนะกองนี้ทั้งกองนะก็คือปฏิทินปฏิทินปฏิทินนะครับนะก็ที่ถืออยู่ในมือสวยๆนะคุ้มค่านะครับนะเราก็จะมาหนักทางด้านวิชาการเราจะแปลจากภาษาจีนให้เป็นภาษาไทยเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนจะได้นำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะครับนะหลายท่านบอกว่าไหนไหนไหนขอชมหน่อยสิได้เลยครับจะนำปฏิทินนำมาโชว์ให้ท่านได้ดูแบบชัดๆนะครับนะให้ชัดๆเลยมุกมาเลยนะครับนะก็ นี่แหละครับนะนี่แหละครับคือปฏิทินนะของที่เขียนเรียบเรียงโดยตัวของซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะครับที่จัดจำหน่ายนะเขาเรียกว่าปฏิทินจีนแปลเป็นภาษาไทยนะครับนะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นปฏิทินจีนแปลเป็นภาษาไทยของวันจันทร์ที่ 6 มกราคม 2568 นะครับนะตามโหราศาสตร์ไทยก็แปลว่าเป็นวันขึ้น 8 ค่ำนะถ้าขึ้น 8 ค่ำนะครับนะขึ้น 8 ค่ำก็ถ้ามีคำว่า 8 ค่ำเนี่ยก็โหราศาสตร์ไทยก็เป็นวันพระไทยนะครับถือว่าเป็นวันพระไทยนะแล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งของปฏิทินของซินแสอูนะครับนะก็จะเขียนเป็นภาษาจีนนะครับนะภาษาอังกฤษอยู่ข้างบน January นะ ก็เรียกว่า January ก็คือกลุ่มมกราคมนั่นเอง 2025 นะครับนะแล้วก็ภาษาจีน2ตัวก็ หยางลี่หยางแปลว่าตะวันตกหรือว่าแปลว่าสากลลี่ตัวนี้แปลว่าปฏิทินปฏิทินสากลทั่วโลกเขาถือว่าเป็นเดือน January ก็ภาษาจีนอ่านว่าอีเย่นะ ลิ่วยื่อลิ่วลิ่วลิ่วก็แปลว่า6ยื่อแปลว่าวันก็เป็นวันที่6นะครับเป็นวันที่6มกราคมนั่นเองนะทีนี้มาดูกันต่อนะครับเรามีเลขนำโชคประจำวันมาด้วยนะครับนะเลขนำโชคประจำวันนี้มาจากไหนนะครับนะก็เป็นเลขนำดาวบนท้องฟ้านะที่โคจรเข้ามานะครับนะเราก็ มันเป็นโครงสร้างแผนภูมิสวรรค์นะครับนะโครงสร้างแผนภูมิสวรรค์ที่ปรากฏเรื่องราว8ตัวอักษรและหรือ4ตัวอักษร6ตัวอักษรเนี่ยเราก็จะนำ6ตัวอักษรเนี่ยนำมาถอดร่างออกมาเป็นเลขอาราบิกได้เลขเบอร์6เบอร์2เบอร์8เบอร์1เบอร์4เบอร์9นะครับนะก็สุดแท้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนะครับจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างนะเบอร์6เบอร์2เบอร์8เบอร์1เบอร์4เบอร์9นะครับนะก็สามารถเห็นอย่างชัดเจนนะครับนะก็ลองแคปรูปภาพนี้ขึ้นมานะครับนะไปต่ออย่างรวดเร็วแล้ววันจันทร์ เนี่ยภาษาจีนอ่านว่า ซิงฉีอีนะซิงฉีอีแปลว่าวันจันทร์นะครับภาษาอังกฤษก็ Monday Monday ก็คือวันจันทร์ถัดลงมานะครับนะก็เห็นรูปผู้ชายนะก็เรียกว่า เกี่ยวข้าวทำนานะครับนะ ก็ เป็นชาวนาชาวนาภาษาจีนเรียกว่าหนงลี่นะหนงก็แปลว่าเกษตรกรนะลี่แปลว่าปฏิทินนะเกษตรกรก็คือชาวนาครับเรียกเพราะฉะนั้นปฏิทินเล่มนี้เรียกว่าปฏิทินชาวนานะครับนะแล้วก็ยังอยู่ในอิทธิพลของปีมะโรงนะครับนะ กะสิง นีนะกะสิงนี้ก็คือปีมะโรงนะจะดีกว่าเสี่ยวนะเชื้อเย่เสี่ยวก็เป็นเดือนจีนก็เรียกเดือนจีนเป็นเดือนจีนเดือน12เดือนจีนที่12นะครับนะชูชียื่อนะชูชียื่อก็เป็นวัน7ค่ำ7ค่ำจีนนะครับแต่ว่าเป็นวันที่6มกรานะครับนะเรามาดูกันต่อนะครับนะว่าในวันนี้ บ่งบอกอะไรบ้างนะ เป็นเรื่องราวของเสาปีนะเสาปีบ่งบอกเป็นเสาปีมะโรงนะแล้วก็เป็นเดือนนี้เข้าสู่เดือนฉลูแล้วนะครับนะเข้าสู่เดือนฉลูตั้งแต่วันที่5มกราคมนะแล้วเป็นวันกุลนะครับนะวันนี้เป็นวันกุลสมพงษ์กับท่านที่เกิด ปีขานนะครับนะกุลกับขานสมพงษ์กันนะครับนะท่านที่เกิดปีขานทำอะไรวันนี้เฮงเฮงเฮงนอกจากสมพงษ์กับท่านที่เกิดปีขานแล้วยังสมพงษ์กับ เรียกว่าไตรภาคีก็คือ ท่านที่เกิดปีกระต่ายนะแล้วก็ปีมะแม่นะครับนะมีปีมะแม่ด้วยแต่อย่างไรก็ตามวันนี้ถึงแม้ว่าดาวบนท้องฟ้าดีเลิศประเสริฐศรียังไงก็ไม่เหมาะกับท่านที่เกิดปีมะเสงนะท่านที่เกิดปีมะเสงเนี่ยอยากจะ จัดงานพิธีอะไรต่างๆเนี่ยไม่ถูกต้องไม่ได้เลยเพราะว่าวันกุลมันชงปะทะกับท่านที่เกิดปีมะเสงนะครับนะ แล้ววันนี้เทพเจ้าโชคลาภเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้อยากมีโชคลาภอยากจะซื้อหวยอยากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะที่บอกว่า628 149เดินไปทางทิศไหนดีไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ก็จะเฮงๆนะครับนะเพราะว่าวันนี้เทพเจ้าโชคลาภเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองเฮงๆนะครับนะดาวบนท้องฟ้า เรามาดูนะก็สังเกตไหมครับเพื่อนๆวันนี้นะ ดาวบนท้องฟ้ามันมีเขียนสีแดงหมดเลยนะดาวจางนะดาวจางแปลว่าดาวจางแปลว่าอะไรดาวจางก็สื่อความหมายว่าดอกไม้ผลินะผลิเบ่งบานทุกทิศเลยนะดอกไม้ผลิเบ่งบานทุกทิศก็แปลว่าเป็นเรื่องราวของสิริมงคลนะครับนะดอกไม้สิริมงคลนะเบ่งบานทุกทิศเลยก็จะให้โชคให้ลาภทุกๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นงานมงคลงานแต่งงานเข้าบ้านใหม่ออกรถดีโอนซื้อขายบ้านที่ดินดี คอนโดมิเนียมได้ไหมได้ทำพิธีบวงสรวงเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำได้วันนี้ยังเหมาะกับงานวันฝังศพก็ได้ถ้าฝังศพวันนี้ล่ะดีนะไม่มีปัญหาเลยลูกหลานกลับเองซะด้วยซ้ำนะลูกหลานนะ ท่านที่เสียชีวิตไปเราฝังศพในวันนี้นะครับลูกหลานก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับนะก็ก้าวหน้าก้าวกระโดดนะรับราชการบางคนก็รับราชการแล้วรุ่งนะครับนะวันนี้เป็นวันเฮงนะสมหวังเงินทองไหลมาเทมาหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะที่ผมพูดนี้ไม่ใช่พูดจากภาษาจีนนะผมพูดจากภาษาไทยนะเพราะว่าเล่มนี้แปลจากจีนเป็นภาษาไทยให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะมาดูกันต่อดาวล่างนะดาวล่างวันไข่วันไข่เนี่ยนะก็วันไข่ไข่แปลว่าเปิดตัวนี้แปลว่าวันเปิดนะเป็นวันการทำการวันเปิดแปลว่า เลิกยามรู้เห็นเป็นใจ ถ้าเขาบอกว่าถ้าดาวบนเป็นสีแดงแสดงว่าวันนี้เป็นวันมงคลเหมาะกับการแต่งงานรับตำแหน่งใหม่สร้างบ้านโอนซื้อขายบ้านที่ดินคอนโดมิเนียมดีออกรถดีเข้าบ้านใหม่ดีเปิดกิจการดีวางเตียงดีตั้งวงกบประตูดี แต่ห้ามฝังศพนะก็วันนี้ก็วันใครก็ห้ามฝังศพเรามาดูกันว่าแล้วสรุปแล้วมันมีหลายสิ่งหลายอย่างขัดแย้งกันก็มาดูกันว่าวันนี้เหมาะกับการจัดงานมงคลสมรสแน่นอนเลยงานมงคลไม่ว่าจะเป็นงานสู่ของานแต่งงานสวมแหวนมั่นแต่งงานออกรถเริ่มงานใหม่เข้าบ้านใหม่บวงสรวงยกเว้นงานฝังศพ นะก็กลายเป็นว่าวันใครมันไม่ดีอ่ะนะวันใครก็เป็นวันเปิดก็ไม่ ห้ามเรื่องฝังศพนะครับนะเด็กเกิดวันนี้ดีหรือไม่ดีเฮงหรือไม่เฮงเด็กเกิดวันนี้หนีมาเกิดหรือเปล่าปรากฏว่าเด็กเกิดวันนี้ดีนะ ดีมากๆนะครับนะ เด็กเกิดวันนี้โดยเฉพาะผู้ชายนะเด็กทารกชายผ่าคลอดในวันจันทร์ที่6 มกราคม 2568ดีไหมดีดีมหาดีเลยดีมหาเฮงเลยเป็นคนดวงใหญ่ เป็นคนดวงใหญ่มีวาสนาดวงมหาเฮงเป็นเจ้าของกิจการใหญ่หีบสมบัติเพราะอะไรได้นำหีบสมบัติติดตัวมาเกิดด้วยหีบสมบัติใบใหญ่ด้วยค้าขายกับต่างประเทศดีนะเดินนำคำ import export ดีดวงชะตาเนี้ยไม่ใช่ดวงค้าปลีกเป็นดวงค้าส่งนะแล้วก็มีภาวะความเป็นดาวผู้นำด้วยนะ ส่วนทารกผู้หญิงนะก็จะต้องค่อนข้างจะเป็นห่วงนิดนึงเพราะว่าปีเกิดเดือนเกิดและวันเกิดบ่งบอกว่าไม่ได้นำคู่ครองติดตัวมาเกิดจะต้องหาเวลาผ่าคลอดเพื่อจะได้มีดวงความรักที่ดีเพื่อจะได้หลุดพ้นจาก คนที่เรียกว่า ดวงคนโสดนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้น ดวงของผู้ชายทารกเพศชายดีนะครับนะส่วนเวลานะเวลาที่ดีเฮงๆต่างๆเหมาะกับการทำการอะไรต่างๆเนี่ยในปฏิทินวันจันทร์ที่6มกราคมมีเขียนเฮงเอาไว้อยู่ กี่ตำแหน่งเนี่ย ยามฉลูเขียนเฮงเอาไว้ยามขานเขียนเฮงเอาไว้ยามมะลงเขียนเฮงเอาไว้แล้วก็ยามมะเมียก็เขียนเฮงเอาไว้นะครับ ยามจอก็เขียนเฮงเอาไว้ยามกุลก็เขียนเฮงเอาไว้โอ้ยมีเฮงเยอะนะก็ดีนะครับนะ ก็ มา พบหน้าพบตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะเอาปฏิทินออกก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นการ อธิบายเรื่องราวนะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดย่อย นะเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกร็ดย่อยของปฏิทินนะที่เขียนโดยซินแสอูอู่ทองอู่น้ำนะทั้งเล่มก็จะอัดแน่นด้วยสาระประโยชน์นะท่านใดที่ทำ real estate ทำก่อสร้างนะซื้อบ้านซื้อรถเป็นเซลแมนขายรถอะไรต่างๆเนี่ยเล่มนี้ช่วยท่านได้เยอะเลยนะครับนะ นอกจากนี้ท่านที่เป็นโหราจารย์นะครับนะจะให้เลือกวันไหนดีจะบวงสรวงวันไหนดีจะทำพิธีวันไหนดีปฏิทินเล่มนี้เขียนกำกับไว้เรียบร้อยหมดแล้วดวงไทยมีอยู่แค่27ดาวฤกษ์แต่ปฏิทินเล่มนี้นำ40ดาวฤกษ์นำมาคัดกรองให้กับท่านนะนำทั้ง40ดาวฤกษ์นะแล้วก็การหาทารกวันผ่าคลอดอันนี้เขียนได้อย่างละเอียดละเอียดแล้วก็ยังมีการแบ่งเพศชายมีการแบ่งเพศหญิงด้วยนะครับไม่เข้าใจก็โทรศัพท์มาถามซินแสอูได้โทรเบอร์ 0893403857 นะ ID Line ก็ wu.master หรืออยากจะมาดูดวงส่วนตัวก็ได้นะครับนะก็แจ้งวันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็เพศกำเนิดว่าเป็นชายหรือหญิงนะตอนนี้ดูดวงค่าครูเพียงแค่600 บาทตัวของซินแสอูก็รับวันหาวันมงคลสมรสหาวันผ่าคลอดร่ำรวยรับดูฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรนะลืมบอกไปว่าปฏิทินเล่มนี้ท้ายตอนท้ายสุดเนี่ยนะมันมีเขียนคำพยากรณ์เอาไว้ด้วยนะ คำพยากรณ์หลังวันที่เท่าไหร่31นะ31ธันวาคม2568เกือบโหลสุดเลยนะมีเขียนคำพยากรณ์เอาไว้มากมายไม่ว่าท่านจะเกิดปีชวดฉลูขาลเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุลนะในนี้มีอธิบายเอาไว้นะสังเกตนะแต่ว่าถ้าอยากจะดูดวงแบบละเอียดเยอะๆลึกๆก็แนะนำให้ท่านมาดูดวงส่วนตัวนะก็เบอร์นี้แหละครับนะก็มีเขียนเอาไว้ขึ้นเบอร์เอาไว้นะก็ 0893403857 นะ WU นะแล้วก็ WU อ่านว่าอู นะครับนะ WU อ่านว่าอู อูจุดนะแล้วก็ Master MAS สิงคโปร์ TER นะครับนะอู dot master นะครับนะ master แปลว่าผู้ชำนาญการนะครับนะ ก็พอหอมปากหอมคอยังมีเรื่องราวสาระมากมายเชิญท่านติดตามเป็นวันต่อวันนะครับนะแล้วเราจะพบกันใหม่ในคลิปวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ